ต่อไปเป็นข้อ 13 นะครับ 13ถึง15 ใช้ ดูจาก กราฟนี้นะครับ ให้กราฟมาเป็นราคาขายสินค้าของ เดือนมกราถึงธันวานะครับ เทียบกัน 2 ปีคือปี 46 กับปี 47 นะครับ โดยเส้น ตรงทึบเนี่ยเป็น 46 แล้วก็เส้นประเป็น 47 นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่มกรามาจนถึงธันวาคมนะครับ สังเกตคร่าวๆก็ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ 40,000 บาทที่ขายได้นะครับ สูงสุดก็จะอยู่ช่วง 70,000 บาทนะครับ ก็มาดูคำถามปี 47 ปี 47 นะครับ ขาย 47 ก็คือเส้น ประนะครับ ถามว่าปี 47 เนี่ยช่วงเดือนใดที่ขายได้เท่ากันนะครับ ก็ เส้นประนะครับ ก็มีช่วงนี้ กุมภาถึงมีนา นะครับ แล้วก็มิถุนาถึงกรกฎา แล้วก็เมษาถึงพฤษภานะครับ ก็ตอบงองูครับ